คำถามแรกนะครับที่จริงอันนี้ผมเคยทำเอาไว้ละแต่ว่าเห็นนะครับมีคนยังมาแชร์ดูอยู่ก็เลยถ้างั้นหยิบมาทำเลยแล้วกันนะครับก็คือ สมมุติว่าหนี้เนี่ยขาดอายุความไปแล้วนะเจ้าหนี้ ยังเอามาฟ้องได้ไหม นะ อ่ะนะครับเราก็ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าอายุความเนี่ยคืออะไรนะครับอายุความเนี่ยนักเรียนต้องแยกคิดระหว่างคดีแพ่งกับคดีอาญานะศาลจะมีนิยามที่ไม่เหมือนกันนะครับอายุความในคดีแพ่งเนี่ยหมายถึงระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดให้ใช้สิทธิทางศาลนะมาฟ้องคดีนะครับและคำว่าสิทธิทางศาลเนี่ยต้องเป็นการใช้สิทธิเรียกร้องให้ลูกหนี้ชำระหนี้ด้วยนะครับ ถ้านะครับเจ้าหนี้เนี่ยไม่ได้ฟ้องคดีต่อศาลภายในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดนี้เอาไว้เราเรียกว่านะครับมันเป็นหนี้ที่ขาดอายุความนะ สำหรับหนี้ที่ขาดอายุความนี้นะครับกฎหมายนะ ได้ให้สิทธิ์แก่ลูกหนี้ที่จะปฏิเสธการชำระหนี้แก่เจ้าหนี้ได้ก็หมายความว่าเป็นหนี้จริงแต่หนี้ขาดอายุความแล้วนะลูกหนี้ปฏิเสธไม่จ่ายได้ นะ แต่นะครับมันมีข้อสำคัญนะที่กำหนดเอาไว้นะในประมวลแพ่งมาตรา หนึ่งเก้าสามทับยี่สิบเก้า ว่าอย่างไรก็ตามถ้าลูกหนี้มิได้ยกอายุความขึ้นเป็นข้อต่อสู้ห้ามศาลยกอายุความขึ้นวินิจฉัย นะแปลว่าอะไรแปลว่าเจ้าหนี้เนี่ยยังสามารถที่จะนำคดีเนี่ยมาฟ้องได้ตามปกติ นะแล้วก็ต้องรอดูว่าลูกหนี้เนี่ยจะยกอายุความขึ้นเป็นข้อต่อสู้ไหม ถ้ายกอายุความขึ้นเป็นข้อต่อสู้นะฮะและยกตรงประเด็นถูกต้องตามข้อกฎหมายถูกต้องตามข้อเท็จจริงนะศาลก็จะยกอายุความนั้นขึ้นวินิจฉัยให้ และถ้าศาลเชื่อเห็นพ้องด้วยตามนั้นศาลก็มีอำนาจที่จะพิพากษายกฟ้องนะครับตัว ยกฟ้องโจทก์ไปได้นะก็คือลูกหนี้ไม่ต้องชำระหนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้ ถามว่านะครับแล้วอายุความเนี่ยมันเป็นปัญหาข้อเท็จจริงหรือเป็นปัญหาข้อกฎหมายนะครับคำตอบมันเป็นได้ทั้งสองอย่างนะเป็นข้อเท็จจริงก็ได้เป็นข้อกฎหมายก็ได้อันนี้อยากจะเปิดโลกทัศน์หน่อยเพราะบางคนเห็นอายุความปุ๊บรีบตอบเลยว่าเป็นข้อกฎหมาย มันขึ้นอยู่กับว่าเรากำลังพูดส่วนไหนของอายุความนะถ้าเราพูดในส่วนว่าสมมติเรื่องนี้จะใช้อายุความมาตราอะไร นับยังไงครบวันไหนอันนี้คือปัญหาข้อกฎหมาย แต่ถ้าเป็นการโต้เถียงกันว่าสมมติเรารู้แล้วว่าเป็นหนี้ละเมิดนะครับจะต้องฟ้องภายในหนึ่งปีนับแต่วันรู้เรื่องรู้ตัวถ้าเถียงกันว่ารู้วันที่เท่าไหร่อันนี้เป็นปัญหาข้อเท็จจริง แต่ถ้าเกิดเถียงกันว่ารู้วันที่เท่านี้จะนับวันนี้เป็นวันแรกหรือนับวันถัดไปเป็นวันแรกนะแล้วมันจะไปครบวันไหนนะฟ้องวันนี้ขาดอายุความหรือยังจะต้องขยายต่อไปอีกไหมอย่างนี้เป็นปัญหาข้อกฎหมายนะครับ ต่อไปแล้วถามว่าเกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยของประชาชนไหมนะคำตอบถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยของประชาชนเนี่ยมันจะเข้าปวิแพ่งมาตราหนึ่งสี่สองอนุมาตราห้านะครับก็คือศาลมีอำนาจที่จะยกประเด็นนี้ขึ้นวินิจฉัยเองได้นะแต่นะครับเนื่องจากประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เขากำหนดเอาไว้ครับว่าถ้าลูกหนี้ไม่ยกอายุความขึ้นเป็นข้อต่อสู้ห้ามศาลยกอายุความขึ้นวินิจฉัยฉะนั้นนะการแปลความสอนต้องแปลให้สอดคล้องกันครับเราจึงแปลว่านะอายุความเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยไม่ได้ครับต้องแปลว่าไม่ใช่ปัญหาที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยเพราะถ้าลูกหนี้ไม่ยกอายุความขึ้นเป็นข้อต่อสู้ศาลจะยกขึ้นอ้างมาเป็นเหตุยกฟ้องไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นปวิแพ่งนะนี่ย้ำว่านี่เป็นแนวคิดของคดีแพ่งนะครับ คำพิพากษาฎีกามีเยอะเต็มไปหมดเลยเช่นแปดเจ็ดสามแปดปีห้าสิบนะครับ เรื่องนี้มีจำเลยหลายคนนะ ชาวบ้านอาจจะอ่านไม่ค่อยเข้าใจนะครับ นักเรียนก็แยกสมมุติจำเลยที่หนึ่งยกข้อต่อสู้นะครับยื่นคำให้การยกข้อต่อสู้เรื่องอายุความศาลก็สามารถยกฟ้องให้กับจำเลยที่หนึ่งได้ จำเลยที่สองนะครับ ขาดนัดยื่นคำให้การนะถ้าแบบนี้ก็ถือว่าไม่ได้ยกอายุความขึ้นเป็นข้อต่อสู้ห้ามศาลยกอายุความมาวินิจฉัยยกฟ้องให้กับจำเลยที่สองอย่างนี้เป็นต้นนะครับจำเลยที่สามยื่นคำให้การแต่ไม่ได้ยกเรื่องอายุความเลยอย่างเงี้ยศาลจะเอาอายุความมายกฟ้องให้กับจำเลยที่สามไม่ได้ จำเลยที่สี่นะครับยกอายุความ หนึ่งเก้าสามทับสามสิบ ขึ้นเป็นข้อต่อสู้นะไม่ได้ยกอายุความมรดกขึ้นเป็นข้อต่อสู้ศาลจะยกอายุความมรดกตามหนึ่งเจ็ดห้าสี่วรรคสามมายกฟ้องให้กับจำเลยที่สี่ไม่ได้อันนี้ผมไล่มาให้จนครบเลยแบบสรุปเลยนะครับก็คือจำเลยหรือลูกหนี้เนี่ยยกอายุความไหนขึ้นเป็นข้อต่อสู้ศาลก็วินิจฉัยให้ได้เฉพาะอายุความนั้นถ้าไม่ยกห้ามศาลยกอายุความขึ้นวินิจฉัยนะครับอันนี้เอาเป็นหลักแบบง่ายๆก่อน นะ แล้วถามว่านะเจ้าหนี้เนี่ยนะครับ เอามาฟ้องได้ไหมถือว่ามีอำนาจฟ้องไหมเราก็ตอบเลยครับว่า ปัญหาเรื่องอายุความกับปัญหาเรื่องอำนาจฟ้องอ่ะมันเป็นคนละเรื่อง นะถามว่าเพราะอะไรเพราะหนี้ที่ขาดอายุความก็ยังฟ้องได้ตามปกติไงคือเขามีอำนาจฟ้องไง เพียงแต่ว่าถ้าลูกหนี้มายกอายุความขึ้นเป็นข้อต่อสู้ก็ห้ามศาลยกอายุความขึ้นวินิจฉัยเท่านั้นเอง นะส่วนปัญหาเรื่องอำนาจฟ้องนะครับไม่มีอำนาจฟ้องอันนี้เขาฟ้องได้นะและปัญหาอำนาจฟ้องเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยศาลจะบอกว่าเป็นนะครับปัญหาที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยของประชาชนซึ่งศาลมีอำนาจยกขึ้นวินิจฉัยให้ได้ฉะนั้นมันจึงเป็นคนละเรื่องกันอย่างชัดเจนนะครับอันนี้ก็นะนักศึกษากฎหมายก็ไปดูเพิ่มเอา หกเจ็ดเจ็ดทับสองห้าห้าสาม นะครับ เยอะแยะเต็มไปหมดนะฮะ โอเคนะแต่ที่พูดไปเมื่อกี้นะครับอันนี้มันเป็นเรื่องคดีแพ่งนะครับถ้าเป็นคดีอาญาจะแตกต่างไปนะครับในคดีอาญาเนี่ยนะครับ ปัญหาเรื่องอายุความเนี่ยจะเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยของประชาชนเพราะอะไรครับเพราะการกระทำที่ขาดอายุความไปแล้วเนี่ยนะปวิอาญาเรียกว่าสิทธิ์นำคดีอาญามาฟ้อง ระงับไปเรียบร้อยแล้วทำให้เจ้าหนี้เนี่ยไม่มีสิทธิ์ขออภัยทำให้ตัวพนักงานอัยการหรือราษฎรไม่มีสิทธิ์นะครับที่จะเอา คดีอาญามาฟ้องต่อศาลนะอันนั้นเป็น concept ของคดีอาญานะครับก็หวังว่าจะเข้าใจนะะสรุปให้ชาวบ้านฟังอีกรอบนะสมมุติเราคิดว่าหนี้เราขาดอายุความแล้วถามว่าเจ้าหนี้มาฟ้องได้ไหมตอบเลย ฟ้องได้ นะแล้วศาลจะช่วยอะไรไหมถ้าคดีแพ่งไม่ช่วย คุณจะต้องนะครับยื่นคำให้การต่อสู้เข้าไป ถ้าศาลเห็นว่าคดีขาดอายุความจริงศาลก็ยกฟ้องให้ถ้าเห็นว่านะครับคุณไม่ต่อสู้เรื่องอายุความ จะด้วยเพราะคุณไม่ยื่นคำให้การเลยนะครับหรือว่าจะด้วยเพราะนะครับ ไปยื่นคำให้การในเรื่องอื่น หรือยื่นยกคำให้การขึ้นเป็นข้อต่อสู้นะครับยกอายุความขึ้นเป็นข้อต่อสู้ในคำให้การแต่ว่ายกมาผิดประเด็นนะครับอย่างนี้ศาลก็จะไม่ยกขึ้นวินิจฉัยให้นะครับแล้วก็ให้แบบยากลงไปอีกอันหนึ่งเมื่อกี้ผมยกจำเลยสี่คนใช่ไหม สมมุติในสี่คนเนี้ยมีจำเลยหนึ่งคนที่ยกอายุความขึ้นเป็นข้อต่อสู้ นะอีกสามคนเนี่ยไม่ได้ยกอายุความขึ้นเป็นข้อต่อสู้ ถามว่า ศาลเนี่ยจะพิพากษายกฟ้องไปถึงจำเลยคนอื่นที่ไม่ได้ยกอายุความขึ้นเป็นข้อต่อสู้ได้ไหมอันนี้เป็นการลึกลงไปอีกระดับหนึ่งนะครับเรื่องนี้เราต้องใช้หลักกฎหมายเรื่องคู่ความร่วม ตามนะครับปวิแพ่งมาตราห้าสิบเก้านะฮะซึ่งมันจะมีสอง step ให้คิด step แรกคือเป็นคู่ความร่วมกันได้ไหมอันนี้เราก็ดูว่ามีผลประโยชน์ร่วมกันในมูลความแห่งคดีไหมล่ะไอ้จำเลยสี่คนนี้นะเป็นมูลหนี้เดียวกันไหม ถ้าเป็นผู้กู้ผู้ค้ำในหนี้รายเดียวกันนะมูลความแห่งคดีเกี่ยวข้องกัน นะแต่แม้นะครับแต่แม้ นะจะเป็นคู่ความในคดีเดียวกันเป็นฝ่ายเดียวกันโดยหลักแล้วเนี่ยกฎหมายมิให้ถือว่าทำแทนกันคือต้องต่างคนต่างทำฉะนั้น ที่ผมยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้มีจำเลยคนหนึ่งยกคำให้การเป็นข้อต่อสู้เรื่องอายุความใช่ไหมโดยหลักทั่วไปเนี่ยศาลจะยกฟ้องไปถึงจำเลยคนที่ไม่ได้ยื่นคำให้การต่อสู้เรื่องอายุความเนี่ยนะครับจะช่วยไม่ได้ แต่มันมีข้อยกเว้นว่าแต่ถ้ามูลความแห่งคดีเป็นการชำระหนี้ที่แบ่งแยกจากกันไม่ได้นะเช่นมูลหนี้ความรับผิดมันมีที่มาจากสัญญาอย่างเดียวกันนะครับมีการต้องร่วมกันรับผิดอย่างเงี้ยเรียกว่าเป็นก มูลความแห่งคดีเนี่ยเป็นการชำระหนี้ที่แบ่งแยกจากกันไม่ได้ถ้าแบบนี้นะครับกฎหมายบอกว่าถือว่านะกระบวนพิจารณาที่ทำไปโดยคู่ความร่วมคนหนึ่งเนี่ยได้กระทำโดยคู่ความร่วมคนอื่นนะศาลจะสามารถพิพากษายกฟ้องไปถึงจำเลยคนที่ไม่ได้ยื่นคำให้การเรื่องอายุความได้ด้วยอันนี้เป็น ขั้นสูงนิดนึงนะครับ นักกฎหมายก็ น่าจะพอเข้าใจนะยกเว้นไม่อ่านคู่ความร่วมนะครับอ่านอยู่แล้วใช่ไหมนักเรียนเราแฟนเพจผมมีคุณภาพอยู่แล้วนะแต่สองส่วนของชาวบ้านเนี่ยจับใจความสั้นๆขาดอายุความหรือไม่เนี่ยชาวบ้านไม่รู้หรอกนะต้องถามทนายนะครับและถ้าเกิดนั่งอยู่เฉยๆไม่มีการ ยื่นคำให้การเรื่องอายุความนะครับ ก็ เราไม่ดูแลตัวเองอ่ะอย่าไปหวังว่าใครจะจะดูแลเราเลยโอกาสมันยากนะครับโอเคจบคำถามแรกนะครับ